สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำข้าวเม่าทอดทานกันค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบสำหรับผัดข้าวเม่ากันก่อนเลยจ้ะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวน้ำตาลจนละลายดีนะคะ น้ำตาลละลายดีแล้วเราก็ใส่เกลือป่นลงไป ตามด้วยมะพร้าวทึนทึกนะคะ ขูดเป็นเส้นๆแบบนี้เอาลงไปผัดเลยค่ะ จากนั้นก็เทข้าวเม่าลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เดี๋ยวเราจะผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนตัวข้าวเม่านิ่มนะคะ แล้วก็ยกลงค่ะ ตัวข้าวเม่านิ่มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพักไว้ก่อน ต่อไปก็มาเตรียมในส่วนของแป้งนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ ไข่ไก่สองฟอง แล้วก็เกลือป่นค่ะ หัวกะทิ แล้วก็สุดท้ายน้ำปูนใสค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย คนจนทุกอย่างเข้ากันดีไม่มีเม็ดแป้งหลงเหลือนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมในส่วนของกล้วยกันต่อเลยจ้า เราจะใช้เป็นกล้วยไข่นะคะ ที่แบบว่าสุกกำลังดีค่ะ ไม่เอาแบบงอมจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทอดออกมามันจะเละ ได้กล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาพันเลย ใช้เป็นแผ่นพลาสติกหรือว่าถุงแกงนะคะ ตัดตรงกลางค่ะ แล้วก็นำมาลองแบบนี้เลย ใช้ไม้กิ้งกิ้งบางๆค่ะ จากนั้นก็นำกล้วยมาห่อได้เลย ได้แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมตั้งกระทะสำหรับทอดกันเลยค่ะ ก่อนนำตัวขนมมาชุบแป้งนะคะ เราก็คนแป้งก่อน จากนั้นก็นำขนมจุ่มลงไป แล้วก็ใส่ลงกระทะได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆพลิกขนมค่ะ ตัวขนมสุกแล้วเดี๋ยวเราจะตักพักสะเด็ดน้ำมันค่ะ จากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า